สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้มารีวิวครับงานติดตั้งแอร์ Mitsubishi Electric Mister Slim มากับรหัส เอ็ม เอส วาย จี วาย หนึ่งสาม ครับ เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู การไฟฟ้าตีมาให้ที่ ที่เดี๋ยวไปดูข้างใน <laughs> การไฟฟ้าตีค่า เอส อี อาร์ มาที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์หก ครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์หก การไฟฟ้าให้เบอร์ห้าปียี่สิบสี่ที่สามดาวนะครับ แสดงการเข้าสายไฟมาตรฐานครับ control สามเส้น main สองจุดห้า ground นะครับ vacuum ทำระบบได้ที่ สองร้อย ไมครอนครับ ต่ำกว่า ห้าร้อย ไมครอนได้มาตรฐาน ช่างบอสลงไปที่ สองร้อย นะครับ มิตซูไม่กำหนดระยะการเดินท่อครับ ตัวนี้เดินท่อแค่ หนึ่งจุดห้า เมตร นะครับ มิตซูบิชิ ช่างบอสชอบติดเพราะว่า ไม่ต้องคำนึงถึงระยะท่อนะครับ เขาไม่กำหนด สิบ เซน ห้า เซน ยี่สิบ เซน ก็ อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะครับ เจาะออกครับ เดินท่อ รักษาแนวเดิมนะครับ ท่อน้ำทิ้งทิ้งที่เดิมครับ สาย ground Air Inverter ต้องต่อกาวลงไปข้างล่างนะครับ ตัวเดิมเป็นระบบมาอ่าธรรมดาเนาะไม่มี ground ตัวใหม่เป็น Air Inverter เราต้องต่อกาวให้ลูกค้านะครับ ข้างในไม่มีอะไรครับเหมือนเดิม งานเก็บผ้าพันท่อเรียบร้อยครับ แน่นอนครับ สายไฟยี่ห้อที่ดีที่สุดแพงที่สุดนะครับ เดือนนี้เมื่อกี้เพิ่งไปซื้อม้วนใหม่มา ราคาขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ มาตรฐานยี่ห้อสายไฟครับ เราจะไม่ยอมลดคุณภาพยี่ห้อสายไฟให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเรื่องฟืนไฟเป็นเรื่องอันตรายนะครับ ติดคอยเย็นเสร็จติดคอยร้อนเสร็จเดินท่อเสร็จ vacuum เสร็จเดินสายไฟเสร็จเดิน ground เสร็จพร้อมที่จะเปิดเครื่อง test งานลูกค้าครับ vacuum ขนาดนี้ไม่เย็นก็ให้มันรู้ไปนะครับ สิบสาม จี วาย ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ เดือน แปด ปี หกเจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ช่างบอสลำลูกกา ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ แอร์ มิตซู สิบสาม ครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสี่ บี ที ยู นะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรครับ ติดตั้งแอร์เรียบๆง่ายๆทั่วไป เอียงขวาเล็กน้อยนะครับ ติดแอร์กับช่างบอสไม่มีตรงนะครับ ย้ำกับลูกค้าทุกคนย้ำทุกคลิปว่า ช่างบอสติดเอียงนะ เราจะไม่ติดตรง เย็นดีปกติครับ สไตล์มิตซู อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับ เราไปดูข้างนอก ตอนนี้ข้างนอกเก็บงานเรียบร้อยสวยงาม ราวครอบท่อช่างบอสใช้โมโม่นะ โมโม่แพงที่สุดเท่าที่จะหาได้ในลำลูกกาแล้วครับ จากที่เมื่อกี้ไม่ได้เก็บงานนะครับ ตอนนี้เก็บงานเรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับงานติดตั้งแอร์หนึ่งตัวนะครับ งานก็จะประมาณนี้ วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ